สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ณ เวลานี้ทีมฮุนไดฮิลสเตทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวี จบอันดับที่หนึ่งของลีกปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ในรอบปกตินั่นเองค่ะ หลังจากจบการแข่งขันเมื่อวานนี้ระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับทีม เอ ไอ Paper Saving นะคะ ซึ่งเป็นทางฮุนไดที่สามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็มาคอมเมนต์แสดงความดีใจกันหนาแน่นมากๆค่ะ โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลของทางฮุนไดฮิลสเตทนะคะ ซึ่งวันนี้ต่ายก็ได้รวบรวมเอาคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็เขียนชื่นชมโค้ชคังซองฮยอนค่ะ ซึ่งเป็นโค้ชของทีมฮุนไดฮิลสเตทนะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีใต้เขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันขอชื่นชมโค้ชคังที่โค้ชนั้นให้การดูแลและอบรมสั่งสอนนักกีฬาเป็นอย่างดี โค้ชมีความสุขุม มีความน่านับถือ และมีความเป็นกันเองมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของโมม่าแล้ว ฉันรู้สึกมีความสุข พักหลังๆไม่ค่อยเห็นเธอยิ้ม แต่หลังจบเกมการแข่งขันในครั้งนี้ โมม่าดูยิ้มอย่างมีความสุขจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า วิภาวี เธอทำให้การเล่นของทีมฮุนไดฮิลสเตทนั้นลงตัวมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า โค้ชคังซองฮยอนก็ยังร้องไห้ร่วมกับนักกีฬาทุกคน ยินดีด้วยนะทุกคนยินดีกับทีมฮุนไดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนไว้ยาวหน่อยนะคะ ก็เขียนชื่นชมน้องสองวิภาวีของเราค่ะ เขียนไว้ว่า หากวิภาวีสีทองไม่ได้รับบาดเจ็บ ฉันเชื่อว่าทีมฮุนไดจะไม่ต้องกดดันขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของนักกีฬาทุกคนที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนมาเป็นอันดับหนึ่งของลีกปกติแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า เมื่อได้เห็นนักกีฬาร้องไห้ ฉันเองก็อดไม่ได้ที่จะต้องร้องไห้ตามพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็ยังเป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมน้องสองวิภาวีอยู่นะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า คุณเป็นนักกีฬาโควต้าเอเชียที่ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนไว้ว่า ยางฮโยจินเป็นผู้เล่นที่มีความผิดพลาดน้อยมาก ยินดีกับรางวัล เอ็ม วี พี ในวันนี้ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เอ ไอ Paper Saving เล่นได้ดีขึ้นมากๆ ขนาดสู้กับทีมอันดับหนึ่งอย่าง Hyundai Hillstate แต่พวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เห็นยัสมินเดินมาคุยกับนักกีฬาทีมฮุนได น่ารักเป็นกันเองมากๆ นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าน้ำใจนักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนไว้ว่า เกมรับของทีมฮุนไดฮิลสเตทดีขึ้นมากๆ เมื่อมีวิภาวี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จองจียุนร้องไห้ น่าสงสารจริงๆ เธอคงจะมีแรงกดดันมากมายเลยสินะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า ยินดีกับพวกคุณทุกคนที่ได้รับแชมป์ในครั้งนี้ ขอให้คุณได้รับแชมป์ในนัดชิงชนะเลิศอีกครั้งนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่า ขอชื่นชมนักกีฬาจากทีมฮุนไดฮิลสเตททุกคนที่พยายามทำงานหนักและทุ่มเทกับเกมการแข่งขัน แชมป์ที่ได้รับมาในวันนี้เหมาะสมแล้วที่เป็นของพวกคุณ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันเห็นแววตาของโมมาที่มีความทุ่มเทและตั้งใจมากในเกมการแข่งขันครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จังหวะการจ่ายบอลของคิมดาอินที่ส่งให้โมมานั้นเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนถึงผู้เล่นของทีม เอ ไอ Paper Saving ค่ะ เขียนไว้ว่า ยัสมิน นี่คุณเล่นทุกเซตตั้งแต่เซตแรกจนถึงเซตสุดท้ายเลยหรือเปล่านี่ คือเขาคงจะเห็นยัสมินลงในทุกๆเกมการแข่งขันทุกๆเซตเลยประมาณนั้นนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เป็นภาษาอินโดนีเซียค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ฮุนไดฮิลสเตรทยินดีกับพวกคุณด้วยนะ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียมาตอบ คอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่า รอจองกวนจังเรสปาร์คหน่อยนะ ขอเวลาเอาชนะฮึงกุกให้เรียบร้อยก่อน คือเขาก็เขียนประมาณว่าเดี๋ยวฮุนไดเนี่ยไปรอนะคะ เดี๋ยวทีมจองกวนจังเรสปาร์คจะเข้าไปชิงแชมป์ด้วยประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีใต้นะ เขียนเอาไว้ว่า ฮุนไดฮิลสเตทเป็นแชมป์ในรอบปกติ ฉันขออวยพรให้พวกคุณทุกคนได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ยังเป็นภาษาเกาหลีใต้อยู่นะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ขอชื่นชมโค้ชคังซองฮยอนที่มีวิธีการคิดรวมไปถึงวิธีการจัดระบบทีมให้ดีเยี่ยมขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ที่พวกคุณได้เป็นแชมป์ในครั้งนี้ มาจากความสามัคคีและการรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็ได้เขียนถึงทีมจองกวนจังเรสปาร์คนะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า หากจองกวนจังเรสปาร์คได้มีโอกาสแข่งกันกับฮุนไดฮิลสเตท ทางฮุนไดออมออมมือให้หน่อยนะ เขาก็เขียนแบบแซวๆขำๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากแฟนอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งค่ะ มาตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะ เขาเขียนเอาไว้ว่าไม่ต้องออมมือหรอกเต็มที่เลย เพราะเรสปาร์คก็จะเต็มที่เหมือนกัน นี่ค่ะ เอาละค่ะ เรายังไม่ทราบเลยนะคะ ว่าจะเป็นทีมไหนที่จะได้มาแข่งขันกับทีมฮุนไดฮิลสเตทนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์หรือว่าจองกวนจังเรสปาร์คดุเดือดอย่างแน่นอนค่ะ ก็อย่าพลาดกันนะคะทุกๆคน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมทีมฮุนไดฮิลสเตทค่ะ คอมเมนต์นี้เขาเขียนเอาไว้ว่า วันนี้เห็นน้ำตาในคราบใบหน้าของรอยยิ้ม ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆ และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้กับวิภาวี ฤดูกาลหน้าฉันหวังว่าจะได้เห็นคุณอีกนะ นี่ค่ะก็เป็นการหยอดคำหวานของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะ ที่อยากจะเห็นน้องสองวิภาวีเนี่ยมาร่วมเล่นอยู่ในโคโววีลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลหน้าอีกค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมคอมเมนต์แล้วรู้สึกกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ